โอ้ สบายดีตอนเช้า จะหนาวไปทำไม จะหนาวไปเฮ็ดหยังล่ะเนี่ย แต่ไก่มันก็ยังบ่หนาว นี่ นี่ หลายปีแล้วไก่นะ บ่หนาว จะหนาวไปทำไม แต่ไก่มันยังไม่หนาว มันไข่วะ มันไข่ปะนี่ ขนหล่นในยามนี่ไก่นี่ เพราะน้ำมันเด้ ป้องกันหนาวเนาะ เฮ้ คักบ่ ไก่ฝรั่ง ตึกตึก เขาให้เลี้ยงได้หกโตตัวหนึ่ง ผู้หนึ่ง ครอบครัวหนึ่ง แต่บ่ให้มีไก่ผู้ No rooster. I have the chicken, have the บัดหมาเห่าบ่เป็นหยังฝรั่ง เฮ้ จะหนาวไปทำไม แต่ไก่ก็ยังไม่หนาว สัตว์ป่ามันยังบ่หนาว โอ้ สบายดี ได้กวางพุ้นน่ะ บักหลายพุ้นน่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่โต มันเข้ามาบ้านเขาเจ้า ฮ่า พุ้นน่ะ ฮัลโหล โอ้ กวางอันนี้ นี่ นี่ ไป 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 จักตัวผู้ตัวแม่ เข้ามาหล่นละ เฮ้อ เพิ่นฮ้องหาลูกเพิ่นตอนนั้น ฮ่าฮ่า เด้ ทางตัวหนึ่งเนี่ย ตัวหนึ่งแล่นลงไปข้างนี่ ข้างขวามือนี่ เฮ้ย ฮ่า เห็นงูหน้าบ้าน โอ้ ห้าโตอยู่พี้ เป็นตัวน้อยอีก มันเข้ามาในเมืองบัดนี้ พวกนี้ มันเคยเข้ามาแล้วมันมาเนี่ย โอ้ เพ่ นี่ นี่ เห็นไหม สองอยู่เพ่ มา สองโตนะ เป็นห้าโตรวมเลย เป็นหมวดหนึ่ง มันอยู่นำหมู่นี่ มันก็อยู่นำหมู่นี่ โอ้ย หนาวมื้อนี้ ลบ 5-6 พุ้นน่ะ เด้ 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 ดี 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 กวางมาเด้อ กวางเด้อ เฮ้ยเด้ หิมะจ้ะ เวลา มันบ่ออกนอกแล้ว มากันนี่ คนยิงบ่ได้เด้ จะมากินหยังล่ะนะ โอ้ ไล่กันเลย ฮอยมันบ่ หรือฮอยหมา โอ้ ฮอยมันเด้นี่ นี่ นี่ เข้าไปบ้านเขาเจ้า ห้าโตนี่ สี่อยู่ในนี่ บ่ต้องไปหาไกลกวาง แต่ยิงมันบ่ได้เด้นี่ ผิดกฎหมายอย่างใหญ่ ยิงปืนในเมืองอีก บ่ได้อีก โอ้ พี่ พี่หมอนี่ เขามันหล่นยามนี่ บ่ฮู้ตัวผู้ตัวแม่ อ้าว อาจจะแมว แมว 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 มันมานำแหละ มันเลาะ มันกินหญ้า มันหนาว มันเข้าในเมืองบัดนี้ หนาว โอ้ สิลูกมันนะ เฮ้ เนี่ย มันไล่ แค่มันตัวมุส มันไล่ส้นเลยแหละ ไอ้เจ้ามุส ห้าโต เฮ้เลย โอ้ สิว่ามันย่างเลาะเห็น ฮัลโหล ฮัลโหล <laughs> สวนสัตว์ตัวนี้ สวนสัตว์ข้อย สวนสัตว์ <laughs> มันบ่ย้านฮอดรถเลย ก็จะออกไป เจ้าของบ้านก็ออกไป เพิ่นดอง มันดองก็ได้ มันนั่งขวามฮั้วเลย พี้ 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 ดองขวามฮั้ว เอ๊ะ ใกล้ๆ มันมาใกล้มัน เอ๊ะ แต่บ้านเฮาเนี่ยมันไล่ตีอะไรเนี่ย ยิงมันก็ได้ บ่จัก เอ้า มันสิมาหาแต่นี่ โอ้ so cute. สวนสัตว์ข้อยบัดนี้ เอ้า ตัวใหญ่ก็สิแม่นตัวผู้อันนี้ ดอง ดอง ปู้ เฮ้อ เฮ้อ ว้าย <laughs> นี่มาส้น ส้นตัวนี้ <laughs> สิเกิดปีนี้บ่จัก อันตัวน้อยๆ นะ ปีหน้ามันก็มาอีก ไปแล้ว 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 โอ้โห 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 เอา โอ้ สิมาหาอะไรนี่ 4 โมงแลงเลย ค่ำเลย หนาวเลย หมดเดือนหนึ่งไคเลย มันจะเดือนหนึ่งมันก็เริ่มต้นใหม่ เอ้า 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 โอ้ พี้ กวางเฮ้ย พุ้นน่ะ บ้านเจ้ามีบ่กวางอยู่ออกนำบ้านน่ะ พี้ ห้าโต ตี้ โตผู้อ่ะตัวนั้น นี่เด้ มันออกมาจากบ้านเขาเจ้า กายมา มาจอดรถ ปาด ย่างรวยๆ พุ้นน่ะ เบิ่งตัวผู้ตัวแม่เด้อ เบิ่งก่อน <laughs> กวางมาเด้อ บ้านเจ้ามีบ่ พุ้นน่ะ เฮ้ย หนาว ยามนี้มันเข้ามาบ้านเหรอ ยามนี้ โอ้ เบิ่งก็ครึ้มอยู่ พี้ ตะเว็นตกทางนี้ เด้ เด้ ภูเพิ่นน่ะ อันนี้ ว้าว แล่นไปพุ้นละ โอ้